โลหะมันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวให้ดูนะไม่ใช่นะพอล้างออกมาทิ้งไว้ ฮะกี่เดือนกี่เดือนมันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเพราะโลหะมันใหม่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังใสสดใหม่เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยคือโลหะใหม่มันไม่ถึงไง อายุไม่ถึงโลหะไม่ถึงเนี่ยต่อให้ล้างมายังไงก็ช่างไม่ถึงฮะเพราะเป็นโลหะใหม่แล้วทำผิวที่เปลือกนอกเห็นไหมพอทำผิวที่เปลือกนอกพอล้างไปปุ๊บเนี่ยหายหมดเลยเห็นไหมครับ ความซับซ้อนเชิงโลหะจะไม่มีนึกออกไหมฮะเพราะอย่างที่บอกนะฮะอันนี้มันเป็นทองเหลืองก็ทองเหลืองเพียวๆนะฮะแต่พระที่อายุ100 กว่าปีของหลวงพ่อเงินนะฮะ โลหะเนี่ยการสกัดเทคโนโลยียังไม่ถึงยุคนั้นอาจจะเป็นยุคที่ผสมหลากหลาย แค่ทองเหลืองก็มีทั้งทองแดงสังกะสีแล้วไหนจะมีพวกนิกเกิลตะกั่วดีบุกปนเปื้อนมาอีกเพราะฉะนั้นเวลา100 กว่าปีเนี่ยเวลาพระเสื่อมเนี่ยมันจะเห็นสนิมหลากหลายนึกออกไหมสนิมหลากหลายนี่พระไม่ถึงเห็นไหมเนี่ยจะต่างกันเลยไหมครับเนี่ยดูดีๆนะเนี่ยเทียบกันเห็นไหมครับวันนี้เอาเรื่องพระล้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นชัดไหมครับเนี่ยเห็นไหม พระที่ได้อายุเนี่ยล้างออกมายังไงก็ถึงอายุครับเปรียบเหมือนคนแก่ใส่เสื้อฮะ พอถอดเสื้อออกก็คือเหมือนเราล้างนะฮะล้างพระเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆคนแก่อายุ100 กว่าปีแล้วใส่เสื้อต่อให้ใส่เสื้อ เด็กอายุ14 15แต่พอถอดออกมาถอดเสื้อของเด็กอายุ14 15ออกมาแล้วเนี่ย ยังไงก็แก่เหมือนเดิมแหละครับนึกออกไหมแต่เด็กอายุ14พยายามแต่งตัวแก่ ถอดเสื้อออกมามันก็ยังสดเหมือนเดิมนะฮะนึกออกไหมฮะเหมือนฉันได้ฉันนั้นเหมือนพระใหม่พยายามทำเก่าไงก็แต่ทำได้แค่ ครับสวัสดีครับกลับมาพบอีกแล้วครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ยังพูดถึงรอบโบราณเหมือนเดิมนะครับองค์นี้สวยมากไหมครับเนี่ยมีลักปิดทองด้วยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ ในตำราเลยนะฮะองค์ครูฮะองค์ครูเลยเห็นไหมครับ พระหล่อโบราณนะฮะมีลักปิดนะฮะมีลักปิดยังมีอีกเยอะนะฮะ พิมพ์ชาวบ้านก็มีนะเห็นไหมฮะเนี่ยในลักโบราณนะฮะเห็นไหมครับ อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นลักจีนนะฮะดำเมี่ยงเลยนะฮะแต่ลักเก่าเห็นไหมลักเก่าเนี่ย เห็นไหม ลักที่ลักษณะของลักได้อายุด้วยไหมฮะลองดูนะฮะเห็นไหมครับ ได้อายุด้วยนะครับ เห็นไหมฮะนี่รอย ก้นนะฮะเห็นไหมครับ สวยมากนะฮะนี่องค์ครูสวยมากเห็นไหมดูลักดูความเก่าของลักด้วยนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยลักเก่าๆจะล่อนนะฮะ เหมือนเสื้อเกาะครับ ครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงวันนี้จะพูดเรื่องอะไรบ้างวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องพระล้างนะครับพระล้างที่ได้อายุกับพระล้างที่ไม่ได้อายุเนี่ยไหมฮะคืออย่างนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนอันนี้เป็นการทวนความรู้นะฮะคือพระเนี่ยที่อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องเข้าใจโครงสร้างของหล่อโบราณก่อนโครงสร้างหล่อโบราณเนี่ย พระปลอมเนี่ยพระปลอมกับพระแท้เป็นลักษณะอย่างไรบ้างนึกออกไหมพระปลอมเนี่ยส่วนมากเป็นโลหะใหม่อันดับแรกก่อนนะโลหะใหม่เพราะฉะนั้น อายุจะยังไม่ถึงเขาก็พยายามปลอมสิ่งต่างๆเข้าไปเพื่อให้ดูเหมือนพระเก่าแต่ลักษณะการปลอมเนี่ยปลอมได้แค่เปลือกนั้นน่ะนึกออกไหมฮะ โครงสร้างของหล่อโบราณพระแท้ๆเนี่ยต้องมีอะไรก็คือหนึ่งเลยนะฮะต้องมีความซับซ้อนของโลหะต้องมีพระที่ได้อายุนะฮะนึกออกไหมฮะความซับซ้อนโลหะต้องมีความยุบย่นย่อของโลหะต้องมีนึกออกไหมจะไม่ตึงนึกออกไหมฮะจะไม่ตึงและคมนึกออกไหมเพราะหล่อโบราณที่บอกขึ้นรูปเนี่ยมันเป็นน้ำเพราะการขึ้นรูปเป็นน้ำปุ๊บเนี่ยจะให้คมเป๊ะเนี่ยเป็นไปไม่ได้นึกออกไม่ใช่พระปั๊มนะฮะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน สิ่งที่ต้องมีในองค์ประกอบของพระหล่อโบราณที่ต้องมีคือ1ผิวไฟมีไหมนึกออกไหมผิวไฟมีไหม แล้วก็คราบคาร์บอนมีไหมนึกออกไหมบางองค์อาจจะมี มูลงัวเขาเรียกมูลงัวที่ทาหุ่นเทียนอาจจะมีติดมาบ้างนึกออกไหมแต่ก็ไม่เสมอไปนึกออกไหมครับหรือเกล็ดกระดี่บางครั้งก็มีแต่บางองค์ก็ไม่มีนึกออกไหมสังเกตดูถ้าเกิดหนักไปทางเราต้องเข้าใจเชิงโลหะวิทยาก่อนอันดับแรกเพราะว่าอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยส่วนมากเลยเนี่ย จะเป็นเนื้อทองเหลืองนึกออกไหมเนื้อทองเหลืองแต่ในทองเหลืองนะจะผสมด้วยทองแดงกับสังกะสีนึกออกไหมแล้วสมัยก่อนเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยมันการสกัดเทคโนโลยียังไม่มีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีสารแร่ปนเปื้อนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกตะกั่วหรือนิกเกิลปนเปื้อนเข้ามาอีกหรือสังกะสีหรือเงินหรือว่าคราบหรือว่าทองคำมันปนมานะปนเปื้อนมานึกออกไหมนอกจากปนเปื้อนมาแล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ ญาติโยมเขาเกิดศรัทธาเขาใส่ลงไปอีกตอนหล่อเนอะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าเป็นเงินพดด้วงกับอีกแบบนึกออกไหมหรือว่าจะเป็นเงินทั่วไปหรือไม่บางครั้งเนี่ยผสมอัตราส่วนที่พอดีปุ๊บเนี่ย เนื้อก็จะออกมาประมาณ ทองเหลืองแต่อมขาวนิดๆเพราะอะไรเพราะว่ามันมีสังกะสีเป็นองค์ประกอบไงสังกะสีนิกเกิลไงนึกออกไหมองค์นี้สังเกตดูถ้าโลหะมาลักษณะอย่างเงี้ยแต่เป็นยุคปลายนะยุคปลายเพราะเงินสังเกตดูนะ ยุคนี้เนื้อโลหะจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นึกออกไหมจะไม่ค่อยมีความบอบช้ำเท่าไหร่นึกออกไหมจะไม่ค่อยมีความบอบช้ำเท่าไหร่ ซึ่ง เราถ้าเกิดเราศึกษาพวกเงินจะต้องดูเป็นทำความเข้าใจให้เป็นนึกออกไหมหรือไม่บางองค์เนี่ยถ้าผสมนิกเกิลมากๆปุ๊บเนี่ยมันจะออกไปทางนิกเกิลขาวเลยนึกออกไหมฮะเขาเรียกนิกเกิลขาวก็คือหนักไปทางนิกเกิลนึกออกไหมฮะคล้ายๆเงินแต่ไม่ใช่เงินนะฮะผมเคยเอาทำคลิปให้ดูไปแล้วเนาะเพื่อนๆลองไปย้อนดูนะครับคือหลายๆคนเข้ามาถามเยอะ inbox เข้ามาถามเยอะนะฮะว่าลักษณะ พระลักษณะกลางลักษณะ ต้นให้ดูแล้วตอนนี้ช่วงนี้ให้ดูตอนช่วงยุคต้นยุคต้นคือยุคที่ช่างเป็นฝีมือช่างชาวบ้านซะเยอะที่ผมเอามาให้ดูช่วงนี้นะฮะตอนนี้จะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายไล่ไปเหมือนสมเด็จเลยนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ถ้าผู้มาใหม่เนี่ยแนะนำให้ไปดูย้อนเอาดูย้อนคลิปเอานะฮะไปดูย้อนคลิปเอาเนื้อไหมส่วนที่ใครเขาเข้ามาป่วนก็ปล่อยเขาไปเนื้อไหมเพราะว่าเขา อีกเรื่องนิดนึงผมเสริมให้นิดนึงอีกเรื่องที่เขาพยายามจะบอกว่าหุ่นเทียนน่ะทำแค่ตัวเดียวเนื้อไหมหุ่นเทียนเนี่ยตัวเดียวเพราะฉะนั้นเขาถึงมาชี้พิมพ์และตำหนิต่างๆเพื่อจะให้ลงล็อกลงในเกมเขาบอกว่าชี้พิมพ์และตำหนิเนื้อไหมจะชี้พิมพ์ได้ตำหนิได้ผมต้องบอกเพื่อนๆตรงนี้นิดนึงว่า ให้เชื่อผมเถอะว่าการสร้างหุ่นเทียนเนี่ยนึกออกไหมก่อนจะไปทำตัดตอนก่อนจะผ่าครึ่งเนี่ยเพื่อไปปั๊มเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาต้องไปให้หลวงพ่อตรวจก่อนถ้าเป็นชาวบ้านของชาวบ้านนะไม่ใช่ของยะวันนะต้องไปให้หลวงพ่อตรวจก่อนให้หลวงพ่อพิจารณาก่อนแล้วชาวบ้านเนี่ยเชื่อผมเถอะเขาไม่กล้าทำโดยพลการหรอกอย่างน้อยต้องให้หลวงพ่อหรือว่ากรรมการวัดแต่ส่วนมากก็จะมีกรรมการวัดแล้วก็หลวงพ่อเนี่ย ช่วยกันดูช่วยกันพิจารณาอยู่แล้วนึกออกไหมฮะแล้วรูปทรงหลวงพ่อเงินสมัยของชาวบ้านเนี่ยสมัยก่อนเลยยุคแรกๆเนี่ยยุคต้นๆเนี่ยจะออกไปทางรูปแบบเนี่ยการมาจากพระสังกัจจยนะนึกออกไหมผู้เลิศในทางมีลาภเพราะอะไรเพราะยุคนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งอย่าลืมว่าต้องดูประวัติศาสตร์ด้วยพระพิจิตรเนี่ย มีอาชีพหลักคือการทำนาสมัยก่อนตอนกลางนะทำนานึกออกไหมทำนาทำข้าวนึกออกไหม ยุคนั้นน่ะคือการทำนาเพราะฉะนั้นมันเกิดภัยแล้งปุ๊บก็เลยทำยังไงก็เลยแบบเหมือนกับ ให้มีการหล่อนะเพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนกับเสริมสร้างทางใจอย่างเงี้ยก็เลยเอา ทำรูปหล่อมาซึ่งเป็นรูปหล่อที่คล้ายๆจอมพระเงินเนี่ยแต่ว่า ได้พิมพ์แบบคล้ายๆพระสังคายนะมาเขาเรียกเด่นในทางมีโชคมีลาภแล้วพอทำออกมาปุ๊บเนี่ยมันเกิด ฟ้าฝนดีช่วงนั้นปีนั้นนะเกิดฟ้าฝนดี ข้าวได้ดีนึกออกไหมก็เลยทำให้เกิดการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนึกออกไหมแต่ให้รู้ว่าโครงแบบโครงสร้างของหลวงพ่อเงินเนี่ยมาจากพระสังคายนะนึกออกไหมครับทีนี้ เชิงโลหะวิทยาอีกพูดถึงเชิงโลหะวิทยานิดนึงพระล้างกับพระไม่ล้างต่างกันอย่างไรนึกออกไหมฮะคือพระเนี่ยถ้าเก่าแล้วเนี่ยถ้าพระเก่าจริงเนี่ยยังไงล้างออกมาก็ยังมีความเก่าอยู่ดีนึกออกไหมฮะคือ พระใหม่เนี่ยคือต้องบอกก่อนพระใหม่เนี่ยคือเกิดจากการทำแค่ผิวเพราะนั้นคือพระใหม่ก็คือ1โลหะใหม่แล้วโลหะที่สกัดมาแล้วคือทองเหลืองคือทองเหลืองเลยนึกออกไหมจะไม่มีสารปนเปื้อนพวกทองคำหรือว่าแร่เงินดีบุกตะกั่วผสมเหมือนสมัย100 กว่าปีที่แล้วนึกออกไหมคือ โลหะปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นทองเหลืองปุ๊บเนี่ยก็คือทองเหลืองเลยเขาผสมทองแดงกับทองแดงกับสังกะสีมาเรียบร้อยแล้วเป็นทองเหลืองเลยนึกออกไหมเป็นโลหะใหม่เรียบร้อยแล้วไม่มีสารปนเปื้อนมานึกออกไหมอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนึกออกไหมฮะ เพื่อจะง่ายต่อการพิจารณาเชิงโลหะวิทยานะฮะเพราะฉะนั้นโลหะใหม่เนี่ยจะตึง แล้วมันวาวสังเกตดูได้เลยนะนึกออกไหมจะมันวาวนึกออกไหมครับนะเดี๋ยวจะโยงไปอีกนิดนึงนะฮะทีนี้ พอผมพูดเรื่องพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมเรื่องพิมพ์ไปแล้วเอาเดี๋ยวย้อนนิดนึงเดี๋ยวจะสับสนฟังดีนะหลับตาฟังดีนะฮะผมยังขยี้ไม่หมด ผมบอกเลยนะเรื่องหุ่นเทียนเพราะฉะนั้นการทำหุ่นเทียนทำเบ้าแบบที่ไปกดแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้เน้นเรื่องค้าขายเพราะฉะนั้นหุ่นเทียนอาจจะมีหลายตัวเพราะการกดทำแบบเบ้าตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอาจจะมีหลายตัวนึกออกไหมฮะอาจจะมีหลายตัว มันไม่มีทางที่เป็นตัวเดียวได้เพราะว่าเวลา เราไม่รู้หรอกว่าเวลาทำงานไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นภายหน้าถ้าเกิดหล่อขึ้นมาปุ๊บเบ้าพังหรือพิมพ์พังมาเนี่ยมันจะไปมัวแต่ปั้นหุ่นเทียนไปไม่ได้นึกออกไหมเหมือนคุณขับรถเนี่ยคุณยังต้องมียางอะไหล่เลยถ้าเกิดยางระเบิดขึ้นมาจะทำยังไงฉันใดฉันนั้นเชื่อผมเลยว่ามันไม่มีทางหรอกที่ปั้นหุ่นเทียนตัวเดียวนึกออกไหมจะมาบอกว่าต้องเหมือนกันตำหนิเพื่อจะชี้เพื่อทำอย่างเงี้ยเพื่อจะชี้ตำหนินึกออกไหม แต่ผมบอกตรงจริงๆว่ามันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมคุณจะมาชี้ตำหนิเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนึกออกไหมหล่อโบราณเนี่ยประเด็นที่1นะประเด็นที่2เวลาหล่อไปแล้วเทโลหะไปแล้วเนี่ยโลหะเนี่ยยังมีการยืดหยุ่นอีกคุณเข้าใจไหมฮะโลหะเป็นน้ำถึงโลหะที่แข็งๆเนี่ยพอเจอไฟก็อ่อนนึกออกไหมมันยังไม่คงที่นี่ประเด็นที่2เลยนะผมชี้ให้เห็นนะเพราะฉะนั้น คุณบอกตำหนิเนี่ยผมบอกได้เลยเป็นไปไม่ได้แล้วประเด็นที่3คืออะไรคำพูดของกลุ่มพวกที่ทำมาหากินพูดบอกว่าหลวงพ่อเงินมีแค่ องค์เดียวหรือพิมพ์เดียวมีแค่เขาเรียกอะไรพยายามจะพูดให้เหมือนแบบมีพิมพ์เดียวนึกออกไหมก็พิมพ์เดียวเหมือนกับว่าหุ่นเทียนเนี่ยหุ่นเทียนตัวเดียวแต่คุณสังเกตดูไหม หุ่นเทียนออกมาไม่รู้กี่ตัวเลยนึกออกไหมหลากหลายมากพิมพ์พระก็หลากหลายหลวงพ่อเงินนึกออกไหมและสิ่งสำคัญพวกคุณเองเวลานั่นเนี่ยคุณบอกคุณเอาพิมพ์เป็นหลักตำหนิเป็นหลักแต่เวลาเห็น บางคนไปไลฟ์อยู่ผมก็ไม่ได้เห็นพระหน้าตาจะเหมือนที่คุณพูดเลยนึกออกไหมแล้วมันก็ย้อนแย้งอีกบางคนยังมาชี้เลยนี่พิมพ์ A นะนี่พิมพ์ B นะพิมพ์ A เป็นอย่างนี้พิมพ์ B เป็นอย่างนี้ตำหนิอย่างนี้ดูอย่างนี้ มันก็ย้อนแย้งอะไรไงแล้วพยายามจะบอกว่า หุ่นเทียนมีอยู่ตัวเดียวนึกออกไหมแล้วเมื่อคลิปที่แล้วหรือไงมีคนเข้ามาคอมเมนต์ผมบอกว่าคุณคิมอาจารย์คิมเข้าใจผิดแล้วครับหุ่นเทียนใช้ตัวเดียวครับพยายามจะโยงไปสู่เกมของตัวเองผมบอกว่าคุณเข้าใจไม่ลึกซึ้งนึกออกไหมฮะคุณจะให้เหมือนตัวเดียวไปไม่ได้นึกออกไหม กว่าจะผ่าปั้นหุ่นเทียนมาเนี่ยแกะหุ่นเทียนมาเนี่ยฮะแล้วเขาผ่าครึ่งเนี่ยบางคนสมัยก่อนเขามีทั้ง แกะไม้ก็มีแกะงาก็มีก่อนจะทำเนี่ยนึกออกไหมฮะแล้วผ่าครึ่งเพื่อจะกดในแบบพิมพ์เนี่ยฮะผมบอกได้เลยเวลา ทำอะไรสักอย่างเนี่ยไม่มีทางที่ตัวเดียวฮะเขาจะปั้นหลายตัวเพื่อไปให้หลวงพ่อพิจารณาหรือกรรมการวัดพิจารณาอย่างน้อยอ่ะผมว่ามี1 ถึง 5ตัวเป็นหลักนะฮะก่อนที่ไปทำเพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้เน้นค้าขายนึกออกไหมเน้นให้งานผ่านไปได้ดูดีนึกออกไหมฮะไม่เหมือนปัจจุบันนะฮะต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะนะครับ โอเคนะทีนี้ โลหะเนี่ยเวลาพระเนี่ย เวลามันเก่าเนี่ยเก่ายังไงเก่าก็คือเก่าของจริงเพราะสมัยอย่างที่บอกสมัยก่อนนะโลหะมันหลากหลายผสมลงไปเพราะฉะนั้นเวลาผสมลงไปเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ให้เราได้ดูด้วยดูเชิงโลหะวิทยาด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเขาเรียกซับซ้อนของโลหะนึกออกไหมบางคนเขาเรียกว่าเกล็ดกระดี่นึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการซับซ้อนโลหะโลหะมันใส่ไปหลายอย่างไงทองเหลืองก็มีประกอบด้วยทองแดงสังกะสีนึกออกไหมเรื่องสารปนเปื้อนอีกพวกทองคำตะกั่วนิกเกิลดีบุกหรือว่าใส่ตั้งหากเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกไงเขาก็จะตัวหลอมละลายตัวไฟหลอมละลายเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันแล้วสมัยก่อนมันไม่ใช่เตาแก๊สปัจจุบันนึกออกไหมมันคุมอุณหภูมิไฟไม่ได้นึกออกไหมใช้ฟืนสุมเอาแล้วก็ใช้หีบลมอะฮะบางครั้งก็หีบลมบางครั้งก็ใช้ดึงเข้าดึงออกถ้าคนดูหนังโบราณอะจะรู้อยู่เป็นยังไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไฟมันไม่เสถียรในเมื่อไฟไม่เสถียรปุ๊บเนี่ยโลหะแต่ละอย่างก็หลอมละลายจุดหลอมละลายไม่เท่ากันอีกนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเซตตัวปุ๊บมันก็เกิดการเซตตัวที่ไม่เท่ากันนี่แหละเป็นที่มาของการดู หล่อโบราณเพราะฉะนั้นโลหะมันก็จะเซตตัวไม่เท่ากันมันเลยเกิดความซับซ้อนเชิงโลหะหรือเชิงโลหะวิทยานะฮะนึกออกไหม แต่พอเป็นพระปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโลหะชนิดเดียวมันสกัดมาแล้วเพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเกิดความซับซ้อนของโลหะนึกออกไหมมันจะไม่เกิดความซับซ้อนของโลหะเข้าใจไหมฮะเพราะมันเป็นโลหะที่สกัดมาแล้วทองเหลืองมันผสมมาอย่างดีแล้วนึกออกไหมที่ผมบอกทองเหลืองมันผสมมาแล้วเป็นโลหะใหม่ทองแดงกับสังกะสีผสมมาแล้วเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่เกิดความซับซ้อนของโลหะแต่เขาพยายามจะทำให้มันเกิดการความซับซ้อนโลหะก็เลยทำผิวไฟไงเพื่อให้เหมือนกับพระโครงสร้างพยายามทำสร้างโครงสร้างปลอมขึ้นมาของหล่อโบราณขึ้นมาเข้าใจไหมฮะไม่ว่าจะเป็นผิวไฟ พวกคราบคาร์บอนต่างๆหรือว่าเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายติดในเบ้าพิมพ์หรือว่าคราบมูลงัวหรือว่า คราบคาร์บอนคราบไขอย่างเงี้ยพยายามจะสร้างมาแต่ของจริงของปลอมจะต่างกันนึกออกไหมฮะถ้าของปลอมปุ๊บเนี่ยมันได้แค่เปลือกบางครั้งมันก็หลุดแต่ของจริงเนี่ยต่อให้ล้างออกไปปุ๊บเนี่ยเนื้อความซับซ้อนชั้นในยังไงเขาก็ยังมีอยู่นึกออกไหมถึงลอกเปลือกเอาเปลือกถูกทำลายไปแล้วเนี่ยแต่เนื้อในมันซึมลึกเข้าไปข้างในนึกออกไหมว่าจะเป็นสนิมขุมหรือว่าคราบคาร์บอนที่มันฝังลึกออกมาจากการที่เบ้าพิมพ์เลยมันทำปฏิกิริยาแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เห็นทันทีนึกออกไหมฮะ มา11นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละองค์นะฮะว่าพระเก่าพระใหม่ อันนี้เป็นวิชาการล้วนๆนะฮะจะได้รู้กันนะฮะผู้มาใหม่จะได้เข้าใจตรงนี้ด้วยอันนี้พระที่ยังไม่ได้ล้างดูนิดนึงนะฮะเดี๋ยวทำความเข้าใจไปนะฮะอันนี้พระอย่างพระองค์นี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะเห็นไหมฮะพระที่ยังไม่ได้ล้างนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะพระที่ยังไม่ล้างนะครับเนี่ยฮะ นะฮะเห็นไหมมีผิวไฟคราบคาร์บอนมีครบหมดฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับแต่พระยังไม่ถึงยุคนะฮะเห็นไหมรอยตะไบแทง สัวเลยนะฮะนะองค์ที่หนึ่งนะองค์ที่สองนะฮะเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนี่ยังไม่ได้ล้างนะฮะ อย่างนี้พระยังไม่ได้ล้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้ โลหะยังไม่ถึงนะอันนี้ใช้ให้ FC เพื่อนๆได้ดูก่อนโลหะง่ายๆก่อนนะฮะโลหะง่ายๆก่อนนะฮะทำความเข้าใจง่ายๆก่อนไล่ง่ายๆไปหายากนะฮะอันนี้โลหะที่ยังไม่ถึงนะฮะเห็นไหมฮะยังตึงอยู่นะฮะ ยังตึงอยู่นะ2 นาทีแล้วโอเคนะ อย่างนี้ชั้นลึกขึ้นมาอีกนึกออกไหมอันนี้ทำขึ้นมาเห็นไหมฮะโลหะทำขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนี้ทำขึ้นมานะครับทำขึ้นมาทำสนิมปลอมเห็นไหมผิวไฟปลอมเห็นไหมครับเห็นไหมแต่ไอ้ตรงเนี้ยเขาพยายามเอากระดาษทรายเบอร์0ถูนะฮะเพื่อลบเหลี่ยมแล้วมันเห็นไงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นรอยกระดาษทรายนะฮะจบเลยนะไหมแล้วผมพูดไปแล้วเนาะว่าสนิมเขียวเนี่ยมันจะไม่ด้านสนิมเขียวก็ต้องมีมิติถูกไหมฮะสนิมแท้ๆของเขาเนี่ยเห็นไหมจะมีไขด้วยต้องมันด้วยมันวาวด้วยนึกออกไหมสนิมอย่างนี้ไม่ใช่เข้าใจไหมฮะนะเข้าใจเนาะไม่ใช่เนาะไปย้อนดูนะฮะพูดมาใหม่ไปย้อนดูในคลิปนะผมทำไปแล้วสนิมแท้สนิมปลอมสนิมเขียวเป็นยังไงนะฮะเห็นไหมนี่เห็นไหมฮะกระดาษทรายถูนะฮะไหมนี่แต่ง พยายามแต่งนะฮะเห็นไหมครับ สนิมปลอมเห็นไหมครับแล้วก็ผิวไฟภาพคาร์บอนทำปลอมหมดเลยนะฮะ นะครับคือเขามีครีมคาร์บอนทาแล้วก็เอาก้านธูปอะจด เคาะเคาะเคาะใส่ไปแล้วก็เร่งไฟแรงเข้าแรงบ้างอ่อนบ้างแรงแรงสลับอ่อนนะครับไฟแรงสลับอ่อนมันก็จะเกิดผิวไฟเข้ามานะนึกออกไหมฮะ นะประมาณนี้นะฮะ ส่วนเกล็ดกระดี่นี่ก็บางครั้งก็ใช้ บุ้งสมัยโบราณไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่าแทงเข้าแทงออกแทงให้เป็นนั่นก่อนแล้วก็ ไปเร่งไฟอีกทีนึงฮะหลังจากทาคาร์บอนไปสัก2 วันนะฮะแล้วก็ บุ้งแทงนะฮะ การทำของช่างการปลอมพระนะฮะปลอมพระไม่น่าเกลียดนะผมเฉยๆนะผมเฉยๆนะผมไม่ว่ากันนะผมไม่ว่าเป็นอาชีพสุจริตของเขาแต่ว่าสิ่งสำคัญคืออย่าไปตัดพิมพ์พระอันนี้น่าเพราะส่วนมากคนทำพระเท่าที่ถามดูนะผมมีน้องที่เขาไปร่ำเรียนวิทยายุทธมาเขาบอกว่าส่วนมากก็จะขอขมาก่อนขอขมาลาโทษ พระก่อนที่จะทำเนี่ยเขาก็ยังมีแบบเหมือนทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาแต่ เขาทำเขาก็ยอมรับว่าเขาทำปลอมนะฮะแต่เขาไม่ได้มุ่งค้าขายน้องผมนะไม่ได้มุ่งค้าขายนะแต่คนอื่นผมไม่รู้นะฮะ อย่างเงี้ยเนี่ย ที่ผมเคยพูดไปเลยนะว่าถ้าเกิดทาสีเนี่ยอย่างเงี้ยโทษนะครับทาสีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ทาสี เหมือนทองแต่จริงไม่ใช่ทองเห็นไหมผิวจะตึงไปด้วยเห็นไหมเนี่ยเขาเอาสีมาทาดูดีๆนะฮะเห็นไหมเนี่ยผิวจะตึงไปด้วยเห็นไหมเหมือนทองแต่ไม่ใช่ทองนะฮะเห็นไหมแล้ว สีเนี่ยมันจะทำให้โลหะตึงไปด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้จำลักษณะดีๆนะฮะเห็นไหมตึงไปด้วยโลหะจะตึงไปด้วย เห็นไหมฮะเนี่ยไม่ถึงเขาพยายามปลอมให้เหมือนกับหนักไปทางทองแต่นี่ทา ใช้สีทาเลย เห็นไหมฮะเนี่ยใช้สีทาเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยแต่มันไม่ได้ทองธรรมชาติไงฮะเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ปลอมอีกแบบนึงเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับมันและวาวสีใช้สีทานะฮะ ใช้สีทา แล้วโลหะมันจะไม่ถึงยังไงถ้ามันโลหะมาถึงอ่ะมันจะมีความยุบย่นย่ออันนี้ไม่ถึงนะฮะ15 ทีละโอเคเนาะ แล้วด้านหลังเนี่ยเป็นพระใหม่หมดเลยเห็นไหมเนี่ยตอนแรกมาดูเก่ามากเหมือนองค์แรกๆที่ผมบอกเนี่ยแต่พอล้างมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือโลหะที่ยังไม่ถึงยุคเห็นไหมเนี่ยพอโลหะที่ยังไม่ถึงยุคความซับซ้อนโลหะก็จะไม่มีเห็นไหมเนี่ยจะตึงอย่างนี้เลยนะฮะจะตึงอย่างนี้เลยอ่ะดูพระล้างกันพระล้างเดี๋ยวเทียบเนี่ยพระล้างเนี่ยพอล้างออกมาปุ๊บเนี่ย พออายุเขาได้เนี่ยยังไงเขาก็มีเนี่ยความซับซ้อนโลหะจะมีเห็นไหมครับเนี่ย ความซับซ้อนโลหะจะมีเห็นไหมฮะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับซูมให้นิดนึงอ่ะ ปึ๊บ เห็นไหมครับเนี่ยความซับซ้อนโลหะจะมี เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไฟชัดไหมเนี่ย ไฟชัดไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ความซับซ้อนโลหะจะมีเห็นไหมฮะเนี่ยพระล้างแล้วยังไง พอสักพักนึงทิ้งไว้สัก 5-6 เดือนเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมานึกออกไหมฮะจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะเพราะเขามีโครงสร้างนึกออกไหมฮะพระที่มีโครงสร้างนึกออกไหมบางครั้งเม็ดกรวดเม็ดทรายบางครั้งก็ติดไปในนั้นบางครั้งพวกคาร์บอนก็ยังมีในนั้นติดเข้าไปนึกออกไหมหรือว่า มูลงัวหรือว่าสนิมที่อายุ100 กว่าปีนะบางครั้งมีสนิมขุม ขึ้นแล้วเงี้ยถึงล้างภายนอกออกมาก็จริงอ่ะแต่ภายในเขาเนี่ยความซับสิ่งสำคัญคือความยับย่นย่อหรือความยุบเนี่ยความบอบช้ำทางโลหะวิทยาเนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนของโลหะเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมเนี่ย ถ้าหล่อคือพระหล่อโบราณอายุ100 กว่าปีถึงเนี่ยฮะเขาจะมีเห็นไหมเนี่ยจะถึงเนื้อโลหะจะไม่ตึงนึกออกไหมเพราะไม่ใช่เป็นโลหะใหม่นะฮะเพื่อนๆจำตรงนี้ดีๆนะจำตรงนี้ดีๆนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ล้างมายังไงก็ช่าง ฮะผิวเขาก็ยังเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะกลับไปเหมือนเดิมเห็นไหมถึงล้างออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับไปเหมือนเดิม แต่ถ้าโลหะมันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวให้ดูนะไม่ใช่นะ พอล้างออกมาทิ้งไว้ ฮะกี่เดือนกี่เดือนมันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเพราะโลหะมันใหม่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ยังใสสดใหม่เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยคือโลหะใหม่มันไม่ถึงไง อายุไม่ถึงโลหะไม่ถึงเนี่ยต่อให้ล้างมายังไงก็ช่างไม่ถึงฮะเพราะเป็นโลหะใหม่แล้วทำผิวที่เปลือกนอกเห็นไหมพอทำผิวที่เปลือกนอกพอล้างไปปุ๊บเนี่ยหายหมดเลยเห็นไหมครับ ความซับซ้อนเชิงโลหะจะไม่มีนึกออกไหมฮะเพราะอย่างที่บอกนะฮะอันนี้มันเป็นทองเหลืองก็ทองเหลืองเพียวๆนะฮะแต่พระที่อายุ100 กว่าปีของหลวงพ่อเงินนะฮะ โลหะเนี่ยการสกัดเทคโนโลยียังไม่ถึงยุคนั้นจะเป็นยุคที่ผสมหลากหลาย แค่ทองเหลืองก็มีทั้งทองแดงสังกะสีแล้วไหนจะมีพวกนิกเกิลตะกั่วดีบุกปนเปื้อนมาอีกเพราะฉะนั้นเวลา100 กว่าปีเนี่ยเวลาพระเสื่อมเนี่ยมันจะเห็นสนิมหลากหลายนึกออกไหมสนิมหลากหลายนี่พระไม่ถึงเห็นไหมเนี่ยจะต่างกันเลยไหมครับเนี่ยดูดีๆนะเนี่ยเทียบกันเห็นไหมครับวันนี้เอาเรื่องพระล้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นชัดไหมครับเนี่ยเห็นไหม พระที่ได้อายุเนี่ยล้างออกมายังไงก็ถึงอายุครับเปรียบเหมือนคนแก่ใส่เสื้อฮะ พอถอดเสื้อออกก็คือเหมือนเราล้างนะฮะล้างพระเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆคนแก่อายุ100 กว่าปีแล้วใส่เสื้อต่อให้ใส่เสื้อ เด็กอายุ14 15แต่พอถอดออกมาถอดเสื้อของเด็กอายุ14 15ออกมาแล้วเนี่ย ยังไงก็แก่เหมือนเดิมแหละครับนึกออกไหมแต่เด็กอายุ14พยายามแต่งตัวแก่ ถอดเสื้อออกมามันก็ยังสดเหมือนเดิมนะฮะนึกออกไหมเหมือนฉันได้ฉันนั้นเหมือนพระใหม่พยายามทำเก่าไงก็แต่ทำได้แค่เปลือกไงฮะนึกออกไหมทำได้แค่เปลือกนอกแต่พอเอามาล้างปุ๊บเนี่ย โครงสร้างของหล่อโบราณไม่มีไงความซับซ้อนเชิงโลหะไม่มีนึกออกไหม เรียบร้อยผิวก็จะตึงอย่างเงี้ยเต่งตึงอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ อธิบายง่ายๆนึกออกไหม นี่คือ พระ ล้างนะฮะพระล้างนึกออกไหมฮะ นึกออกไหมฮะเนี่ยพระล้างออกมาจะเป็นอย่างนี้ถ้าเก่านะถ้าเก่าจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย ทิ้งไว้ก็จะเกิดคราบไขเกิด ความเป็นตึด้านตึงออกมาเหมือนเดิมฮะผิวจะไม่สดและด้านเหมือนเดิมแล้วก็จะหนาขึ้นเพราะมีเปลือกจะมีเปลือกขึ้นมานึกออกไหมเจอฝุ่นเจออะไรก็แบบเขาเรียกอะไร มันจะซับซ้อนไปเรื่อยๆอ่ะด้านไปเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะมันอยู่ข้างนอกแล้วไงนึกออกไหมจากที่ผิวอยู่ข้างในพอล้างไปปุ๊บเนี่ยพอเขาอยู่ข้างนอกแทนเนี่ยเขา จะด้านไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ความซับซ้อนเชิงโลหะจะมีซ้อนทับกันเนี่ยนึกออกไหมเนี่ยเชิงโลหะวิทยาเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมคาร์บอนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หลุมเห็นไหมความบอบช้ำต่างๆเห็นไหมครับ เนี่ย นี่คืออย่างเงี้ยนี่คือพระล้างที่ได้อายุนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยพระล้างที่ได้อายุล้างออกมายังไงก็ช่างก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมครับเนี่ยดูองค์อีกองค์นึงให้ดูสององค์ฮะพิมพ์ขี้ตาอีกองค์นึงเนี่ยก็เหมือนเดิมเห็นไหมเนื้อจะเหมือนเดิมกลับกันพอล้างเสร็จยังไงก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมแต่สนิมขุมลึกเห็นไหมเนี่ยที่ล้างออกไปแล้วก็ยังออกมาออกข้างนอกจริงอะแต่ข้างในก็จางๆอยู่ดีอะแล้วผิวโลหะเห็นไหมฮะความซ้อนทับของโลหะต้องมีเห็นไหม ความแห้งหดรัดตัวของโลหะต้องมีเห็นไหมครับเห็นไหม นี่คือโลหะวิทยาเลยเห็นไหมเขาเซตตัวซ้อนทับกันอยู่แล้วง่ายๆแต่ของใหม่อะโลหะมันสกัดมาแล้วเพราะฉะนั้นความซับซ้อนเชิงโลหะวิทยาจะไม่มีแบบนี้เนี่ยไหมครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เห็นชัดเจนนะฮะเห็นไหมล้างไปไงก็ช่างพระเก่าอ่ะ พอดีคนถามมาเยอะเลยเรื่องพระล้างเป็นยังไงบ้างส่งให้ผมดูเนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณรู้ไหมผมดูแล้วเนี่ยคุณบอกพระล้างมาบางครั้งมันดูเหมือนไม่ได้ล้างไงนึกออกไหมจริงๆไม่ได้ล้างหรอกฮะแต่เป็นความเป็นใหม่ของคุณเหมือนบางครั้งเหมือนคุณมาลองภูมิผมอะนึกออกไหมคุณก็ส่งมามากหน้าหลายตาขอเถอะไม่ต้องมาลองภูมิผมหรอกเสียเวลานึกออกไหมคุณบอกล้างแต่ผมดูพระแล้วไม่ได้ล้างเพราะผมเนี่ยล้างพระมาก่อนผมจะรู้นึกออกพระล้างเป็นยังไงนึกออกไหมนึกออกไหมฮะแต่ผมก็ไม่อยากจะนั่นคุณโกหกผมคุณมาขอความรู้ผมเนี่ยแล้วคุณยังโกหกผมอยู่เนี่ยมันเป็นบาปเข้าใจไหมมันเป็นบาปกับคุณด้วยเข้าใจไหมฮะไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ผมไม่พูดเองเนี่ย เข้าใจไหมฮะคุณบอกพระล้างแต่จริงมันไม่ล้างหรอกแต่เป็นพระใหม่ถ้าล้างเนี่ยคือเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยพระล้างสององค์ก็จะเหมือนกันพระล้างที่ได้อายุเนี่ยหรอไหมเนี่ย ไม่ใช่อีกองค์นึงโทษทีหยิบองค์ผิดเห็นไหมเนี่ยพระล้างที่ได้อายุเนี่ยยังไงก็ผิวเหมือนกันเห็นไหมครับยิ่งถ้าเก่ายุคต้นๆแล้วนะโลหะจะยิ่งชัดเลย จะเป็นรากผักชีชัดเจนเลยหนักกว่านี้อีกความบอบช้ำจะหนักกว่านี้ตามอายุของเขานะฮะ ชาวบ้านอ่ะและอีกสิ่งสำคัญคือชาวบ้านเขาไม่ได้มีความรู้อะไรมีแต่ศรัทธานะเขาก็ใส่ทุกอย่างนะใส่ลงไปเพราะฉะนั้นเหมือนผมยกตัวอย่างง่ายเหมือนชาวบ้านบางระจันที่ผมบอกไงยิงไม่กี่ครั้งก็ระเบิดนึกออกไหมฮะนั่นเป็นแบบนั้นปืนใหญ่ระเบิดฮะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้พระ22นาทีแล้วโอ้โหว่าจะแป๊บๆนึกออกไหมเนี่ยโลหะใหม่เนี่ยล้างออกมาเนี่ยตอนแรกเหมือนเก่าแต่ล้างออกมาตะตึงหมดเห็นไหมเนี่ยยังไงก็ตึงหมดเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือ ทำเก่าเห็นไหมฮะแต่เวลาล้างออกมาจะเห็นชัดเลยใหม่หมดฮะกี่องค์กี่องค์ก็ใหม่หมดนึกออกไหมฮะ โอเคนะ22นาทีแล้วตอนแรกก็จะให้เร็วขึ้น22นาทีแล้วโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวจะนานเกินนะฮะเดี๋ยวขอขยายนิดนึง นะฮะประมาณนี้ ก็ทำความเข้าใจนะฮะพระเก่าพระใหม่นะฮะล้างออกมาพระนะถ้าเก่ายังไงเนี่ยล้างออกมาก็จะเก่าอยู่วันค่ำแต่ถ้าพระใหม่เนี่ยล้างออกมายังไงโลหะมันก็ยืนยันฟ้องอยู่ดีนะฮะนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ